ใครอยากให้ผมสร้างพอร์ต $1,500 สหรัฐเพื่อมาคัดลอกสัญญาณตัวเอง แล้วเอาไปแข่งกับคนอื่นบ้างครับ ขอมติเห็นชอบครับผม
เพิ่มความระห่ำให้มากกว่าเดิม เติมเลือดพอร์ต 1,500 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วงัดเอา EA ส่วนตัวมาคัดลอกสัญญาณตัวเอง เพื่อเปิด Leader Traderist_1500 เอาสถิติที่จะได้มาไปแข่งกับคนอื่น ด้วยพอร์ตที่เล็กลง ในระหว่างที่กำลังกอบกู้ Passion ก็ขอเพิ่มความมันมาอีกสักพอร์ตปั้นพอร์ต $3,000 ให้เป็น
พี่เรียบร้อย
10,000 ดอลลาร์ยังไม่สะใจพอ ขอดู 1,500 ดอลลาร์ว่าจะตาม $3,000 มาได้อีกสักเท่าไหร่ กับภารกิจสุดระทึก Traderist The Challenger ผ่านพอร์ต Leader Traderist _3000 และ Traderist _1500 ฝ่าตลาดตัวต่อตัวแบบไม่ยั้ง
นิดเดียวครับ TP หายหมด เรียบร้อย
งัดทุกกลยุทธ์สุดจัดจ้าน $3,000 อาจง่ายเกินไปในสายตา กดดันตัวเองอีกสัก
เรียบร้อย $1,000 สหรัฐ
$1,500 จะเป็นอะไรไป เส้นชัยอยู่ที่พอร์ตหลัก $3,000 ไป 10,000 ดอลลาร์เหมือนเดิม ส่วน 1,500 ดอลลาร์เอามาทำเป็นของแถม ให้รู้ว่า
Non-Farm Payroll 3
By Balance Ratio ยังไงความเสี่ยงเท่ากันใครจะอยู่ใครจะไปเรื่องราวภารกิจนี้จะเป็นอย่างไรงานนี้รู้กัน
2 และดีขึ้นมา ดีขึ้นไป นี่ฮะดันขึ้นไปครับไปแห้งครับ เรียบร้อยครับผม
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line OA @AcmeTraderlist
10 ปีมี Non-Farm ทั้งหมด 120 ครั้งเนี่ย คุณว่าชนะ Non-Farm 120 ครั้งเนี่ยมันง่ายเหรอ?